สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เรามาเจอกันในเกม ROV คลิปนี้การตัดคลิปก็อาจจะมีโดดไปโดดมาบ้างเล็กน้อยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเราอยากให้เห็นถึงวิธีการเล่นของนาตาย่านะ ว่าแบบโหดมาก เล่นแบบว่า เดินหน้าอย่างเดียวเลยแบบน้อยมากที่เขาจะหนีนะเพื่อนๆ อันนี้ก็แบบว่ามารวมกัน จังหวะนี้นะเพื่อนๆ เนี่ยดูดิเขาเดินเขาก็จะถอยนิดเดียวแล้วก็จะไม่ค่อยหลบเท่าไหร่ ก็มาจังหวะนี้เพื่อนๆดูดิ ดูดิ ดูนะ จังหวะเนี่ยลิงอยู่ในป้อม ดูดิ อ่ะ ดูนะ เขาไม่ปล่อยนะ คอยดูดิ เออ เขาไม่ยอมอ่ะ ดู ลิงจะวาร์ปแล้ว แป๊บ เป็นไงล่ะ <laughs> โหดไหม บอกแล้ว อันนี้เราก็ มาอยู่กับเทลแล้วนาตาเขาเข้ามาช่วย ดูนะ ดูนาตาดีๆ น่าน 1 คิว double kill เป็นไงเพื่อนๆ สุดยอดปะล่ะ นี่จังหวะนี้ดูดิ จะตายอยู่แล้วไม่ถอย ไม่ถอยจ้า แถมเข้าไปช่วยยิงต่อได้อีก เอาดิ ดูนะ ดูวิธีการเล่นของนาตาแบบ เธอโหดมาก กลัวซะที่ไหนล่ะน่ะ เห็นไหม กระโดดเข้า <laughs> โอ้ ดูดิ อ่ะ เอาดิ แทงยังตาย เอา แก๊กยังสู้ไม่ได้ล่ะ โอ้โห เธอเมดหรือเธอแทง เราเล่นแทงเองอะ เรายังอายเลยอะ ดูดิ อันนี้จังหวะเราอยู่กับเทลนะ เซฟให้เทลไม่ได้ เขามา3นี่ ดูจังหวะนี้ก่อน เป็นไง ใจเย็นไหมล่ะ เออ เอาดิ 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 เออ สู้ได้ไหมล่ะ เมดเขากับเมดเรา เอา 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 นาน สู้ <laughs> บอกแล้วเพื่อน เกมนี้เราแบบว่า โอ้โห นี่ เอาดิ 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 ดูจังหวะนี้เพื่อนๆดูดีๆนะ เออ เป็นไงล่ะ สวบลิงซะงาน ได้ด้วย เอาดิ นี่ เอา dark เอา dark เอา dark ก่อน ก็จะคลิปก็ตัดสลับระหว่างเราเดินเกมกับนาตาเดินเกมนะ คือเราจะให้เห็นภาพรวมด้วย จังหวะที่เราไปเติมเลือด หรือจังหวะที่เราตายเราก็จะตัดภาพไปนาตา ว่าเขาเล่นยังไง แต่เวลาในการเล่นเนี่ย มันก็จะเหลื่อมล้ำนิดเดียว ก็จะต่อเนื่องกันอยู่นะ เห็นไหม ซวบ เธอไม่ปล่อยผ่านเลย มีโอกาสเธอ คิวได้ตลอด เอาดิ อันนี้ฉันก็มา ตีดาร์ก กับ บัตนะ สองคน มาละ นี่เราก็มาเคลียร์ป้อมตรงนี้ เอาป้อม โอ้โห ยืนยากมาก เราตุยแล้ว เราตุย เราก็จะตัดภาพไปนาตา นาตามาแล้วจ้า ต่อจากเมื่อกี้เลย ต่อจากเมื่อกี้เลยที่เราตายเห็นปะ นี่นาตาผมมา เธอฉีด เอานี่ เอาเธอหลบ ลิงตาม อ่ะ ลิงตาย เห็นปะ เห็นปะ เห็นนะ double kill ได้แก๊กอีก เห็นปะ จะไม่โหดได้ไงอ่ะ ตัวเธอ โอ้โห เดินยังกับแท้งอ่ะ ฉันเล่นแท้งเอง ฉันอายนาตาย่ามากเลยนะตาเนี้ย ดูดิ ดูดิ ยอมชัดที่ไหนล่ะตัวเธอ ไม่ไปจ้า ไม่ไป ไม่ไป เห็นป่ะ ชี้ไม่ไป ชี้ไม่ไป ตรงนี้เอาป้อมได้ ฉันฉีด นะ เป็นไง เป็นไง เอาดิ อยู่กับมันม่วนสองคน ฉันก็ยืนได้ นะ ได้คิว <laughs> เห็นเราเพื่อนๆ เห็นอะไรวะ โอ้ สุดยอดอ่ะ คือหลบก็หลบเก่งอ่ะ แถมว่าหาจังหวะในการทำคิวได้ดีมากอ่ะ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เซฟตัวเองได้ดีด้วย โอ้โห จะไม่ให้ว่าเขาโหดได้ยังไงเพื่อนๆดูดิ ดู นี่เราไม่ไปไหนด้วยอ่ะ เอาอยู่คนเดียวเจอ3เจอ4 เธอก็ไม่หนี ฉันฉีด เป็นไง เอาเจอลุม เจอลุม เจอลุม ถอยนิดนึง ถอยนิดนึง เอาเพื่อนเข้า ฉันเข้าอีก ดูเลือด ดูเลือดหน้าตา ดูเลือดหน้าตาเพื่อนๆ ก็ยังเข้า เอาดิ ก็ตีป้อมอ่ะ ทำไมอ่ะ ฉันไม่กราบ ฉันไม่กราบคลิปเข้า ฉันตีป้อมอีก โอ้โห แล้วนี่มาจังหวะเราเดินมาพอดีนะ ต่อจากเมื่อกี้เราก็มาเอาป้อมนี้พอดี จังหวะมัน คือภาพมันจะเหลื่อมล้ำกันนิดนึง ไม่งงเนาะเพื่อนๆ ดูนะ ดูนะ นี้เราก็เอาป้อมนี้ พอป้อมนี้ ป้อมนี้แตกใช่ไหม แล้วป้อมกลางก็แตก นี่ไง ป้อมที่นาตาตีเมื่อกี้ แตกเสร็จแล้วก็มารวมกันตรงนี้ อันน่ะมีวาร์ปโชว์ด้วย เคลียร์ creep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  นะเพื่อนๆดูนะ ดู นี่เข้าป้อมใหญ่ คุณเธอฉีดได้อีก โอ้โห จะไม่ให้ว่าโหดได้ไง สกอร์ตามนี้เลยเพื่อนๆเห็นปะ โอ้โห ไม่ MVP ได้ไงเนี่ย ยังมีคลิปเกี่ยวกับ ROV อีกหลายคลิปเลยนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ